ก็สวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สรุป สามตัวบนตรงโต๊ะนะคะ จากชุดเต็มสูตรที่แอดได้ลงไปในคลิปที่สอง ของงวดนี้นะคะ เป็นคลิปสามตัวเนาะ แอดก็จะมาสรุปชุดไหนน่าเล่นมากเล่นน้อยนะคะ เหมือนเคยค่ะ สรุปอย่างที่เคยนะคะ เพื่อนๆก็ดูแล้วก็พิจารณาดูเนาะว่าถูกใจหรือชอบหรือเปล่า แอดก็จะเขียน ลงแผ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดขีดก่อนนะ ก็จะเขียนเนาะค่ะ สิบหกสิงหานะคะ หกหกค่ะ สามตัว บนนะคะ สรุปนะคะ เด่น รองละกันนะคะ อันนี้ใช้กระดาษของสองตัวไปเลยเนาะ เพื่อนๆอย่าว่ากันเนอะแอดก็ ใช้กระดาษอันนี้ไปเลยนะคะคงเพื่อนคงเห็นเนาะ ชุดเด่นก็มี เก้า ห้า สองนะคะ ห้า สาม แปดนะคะ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะ หก แปด สามนะคะ สี่ แปด สาม เห็นกันเนาะ เจ็ด สาม แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สาม แปด สี่ ศูนย์ แปด และ สี่ เจ็ด แปดนะคะ อันนี้คือ ชุดเด่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชุดนะคะ ชุดเด่นของเรา ก็จะเขียนเด่นเนาะ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจ ดูแล้วตัดสินใจเอาเองเนาะ สิบชุดนะคะ ชุดเด่น ตรงโต๊ะนะคะ สามตัว ต่อมาก็จะเป็นชุดรองนะคะ ชุดรองก็มี หนึ่งสามเจ็ด สามเจ็ด สอง หนึ่งเจ็ดหก สี่แปดหนึ่ง ห้า หนึ่งแปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ดหนึ่งสี่ สี่ศูนย์หก หนึ่งสามแปด สี่สองแปด สิบชุดนะคะชุด ชุดรองค่ะ เท่ากันนะคะ ที่เหลือ ที่เหลือคือชุดกันทุนนะคะเพื่อนๆ แต่แอดก็จะเขียนเนาะ เพราะว่าเวลาหวยออกจะได้รู้ว่าลองกันอะไรนี่มันมาเนาะ แอดก็จะเขียนลงไว้ให้ นะคะชุดกันทุนค่ะ ชุดกันทุนของแอดก็จะมี สามเจ็ดหก หนึ่งเก้าห้า แปดสองห้า หนึ่งเก้าสี่ สองหกเก้า สี่สองเจ็ด สามห้า สอง สองหกเจ็ด เก้าห้าหก เจ็ด ห้าแปด หกศูนย์สาม สองสี่เก้า เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ แอดก็จะเขียนมันมันกระดาษไม่พอเนาะ สองสี่เก้าแล้วก็ หกศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ห้า หกแปดห้าแอดเอาลงหมดเลยนะคะ เก้าห้าแปด เจ็ดเก้าหกแล้วก็หกห้าสาม อันนี้คือชุดกันทุนนะคะเพื่อนๆหาตัวเด่นตัดเอาเนาะแอดเขียนมาไว้เวลาว่าถ้าหวยออกมันจะได้สรุปได้ง่ายๆว่าชุดรองชุดกันทุนมันเข้าได้ไงแอดก็เลยลอกมาจาก ลอกมาจากใบนี้นะคะ สามสิบเจ็ดชุดเนี่ยนะคะเต็มสูบเนี่ย แอดก็จะเอามาลงให้ดูว่าอันเนี้ย เปอร์เซ็นต์มันมาน้อยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมันมีชุดในใจไปกงก็ ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองเนาะแต่อันนี้คือเด่น กับรองนะคะ เห็นกันชัดนะคะเพื่อนๆ ก็ ขอสรุปแค่นี้นะคะ สรุปสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ เพื่อนๆมี มีชุดเด่นมีเลขเด่นก็เอามาดึงลองดูเลขเด่นหลายๆสำนักนะคะ แอดเคยให้เลขเด่นไปนะแต่ เด่นสิบหน่วยหรืออะไรเนี่ยแอดจำไม่ได้ละ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ลงให้นะนะเด่นสิบหน่วยแอดก็ลืมๆไปแล้วแอดทำ แต่เพื่อนๆก็ไปหาเลขเด่น เลขเด่นมาดึงอะเนาะ แอดก็ทำมาให้ ให้ด้วย อยากให้ <laughs> เพราะเป็นคนชอบเล่นหวยค่ะ แอดก็ได้บ้างเสียบ้างก็เล่นไปแต่ไม่ได้เล่นเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ พิจารณากันเอาเองเนาะอยากเล่นตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็แอดแค่เขียนตามแนวที่ว่า แอดใช้ระบบสามสิบห้า สามสิบห้าสำนักมาชนนะคะแล้วถึงจะเอามาดูว่าเลขไหนชนมากชนน้อยเลขไหนมันไม่มีมันตัดติดดับเยอะแอดก็จะมาเขียนว่าเด่น อ้าวเขียนเด่นเขียนรองเขียนผิดเนี่ยเห็นไหมดีนะ อันนี้รองนะคะ สิบชุดนี้คือรองนะคะสิบชุดเด่นที่เหลือเนี่ยเป็นชุดกันทุนนะเพื่อนๆซื้อโต๊ดไว้ก็ได้ค่ะกันทุนเนาะ แอดก็ขอจบคลิป สามตัวนะคะ ตรงโต๊ดแค่นี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูช่วยก็ช่วยกดติดตามให้แอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ